อเมล่าอเมล่านะครับ ยกเกียร์ลงอีกแล้ว รอบสอง <laughs> ยังไวอ่ะนะครับ พอรื้อหลายรอบมันจะไวมาก รอบสองนะครับ นี่ฮะดูไว้นะครับนะเจ้าของรถที่ ชอบซื้อเกียร์เองมาให้นะครับ แล้วจังหวะ ความซวยไปตกที่ลูกค้า คนซื้อเกียร์นะครับ ซื้อมากี่ลูกก็เสีย ลูกใส่ไปขึ้นรถไปแล้ว ก็ใช้ไม่ได้ เสียน้ำมันอีก2แกลลอน แล้วน้ำมันที่เขาซื้อมา นี่เป็นไงครับ เจอลูกค้าเทพเป็นไงเล่าโจเกียร์นิสสันใส่ CVT HCF 2ผมไม่ขัดนะครับ ผมจัดให้หมดแหละ ผมไม่ขัดเลยนะครับ ซื้ออะไรมาให้ผมใส่ ผมใส่ให้หมดนะครับ ถ้าคิดว่ารู้มากกว่าผม รู้มากกว่าช่างซื้ออะไรมานะครับ ผมใส่ให้นะฮะ แต่เวลาพังผมไม่รับผิดชอบนะครับ ผมคิดค่าแรงยกเข้ายกออกอย่างเดียวนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับนะ จะเปลี่ยนเกียร์ศึกษาให้มันดีๆ เปลี่ยนเกียร์หลายรอบ มันน่าเบื่อนะ วิ่งไปวิ่งมา วันนึงแม่งเป็นพันน่ะ น้ำมันน่ะ ต้องไปวิ่งเปลี่ยนเองอะไรเองอีก สวยชื่อ ถ้าใช้เกียร์เก่าญี่ปุ่นนะ แนะนำนะครับ ให้อู่จัดให้เลยนะครับ เกียร์มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาแก้ไขให้นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าเอามาเนี่ยต้องเป็นของที่มันมาเก่าญี่ปุ่นเขาคัดมาดีๆ ไม่ใช่ว่าเกียร์เน่าๆอะไรก็ได้ใส่เขาวิ่งไปไม่กี่เดือนก็พังนะครับ แล้วก็ไม่รับประกันอะไรเลยนะครับ เกียร์มือสองต้องประมาณนี้ฮะทำใจนะครับ เก่าญี่ปุ่น เพราะว่ามันเกียร์ใช้งานมาแล้วเราไม่เหมือนซ่อมนะจริงชุดนี้มันซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้แต่เจ้าของไม่เอานะครับ อยาก save อยากประหยัด แต่ก็ต้องวัดดวงเอานะครับสวัสดีครับ